ครับก็มาสู่ในช่วงของ Fundamental บ้างนะครับ วันนี้นะครับเรามีการออกบทวิเคราะห์นะครับ Initial Coverage นะครับแนะนำเป็นตัว SPA นะครับ SPA นะครับก็เดี๋ยวให้คุณอาร์มเริ่มอธิบายนะครับ โดยเราจะเริ่มปูพื้นฐานก่อนนะครับเผื่อคนที่อาจจะไม่ได้เคยใช้บริการเขานะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้ว่าหุ้นตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันทำธุรกิจอะไรนะครับเราจะเริ่มมาตั้งแต่ Company Profile นะครับแล้วก็ลงไปที่ Industry View นะครับแล้วก็ลงไปที่เรื่องของตัวท่องเที่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะครับแล้วก็ลงไปที่ Investment Highlight ว่าทำไมเป็นสปาในวันนี้ แล้วก็ลงมาที่ Valuation แล้วก็ Recommendation ละกันนะครับอ่ะสวัสดีครับคุณอาร์ม
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็อ่ะคุณอาร์มเริ่มเลยครับ Relax Refresh แล้วก็ Recharge ครับสำหรับตัวสปา
ครับ ก็สำหรับตัวสปานะครับ หรือว่าสยามเวลเนสกรุ๊ปเนี่ย จริงๆก็ถือว่ามีประวัติความเป็นมาค่อนข้างยาวนานนะครับทำธุรกิจมา 20 ปีแล้วนะครับ ก็สาขาแรกเนี่ยเขาเริ่มต้นจากที่เชียงใหม่ในบาซาร์
ครับ
ก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีMarket Cap อยู่ที่ 5.9 พันล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็มีสาขาเนี่ย 60 สาขา แบ่งเป็น Domestic 6 สาขานะครับ แล้วก็ต่างประเทศมีทั้งหมด 5 สาขา โดยสปาเนี่ยเขาจะมีแบรนด์หลักๆอยู่ทั้งหมด 5 แบรนด์นะครับ ก็แบ่งเป็นตัวของลลินจินดาเวลเนสสปาอันนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ในโรงแรมของเขาเองนะครับ ชื่อว่าโรงแรมลลินจินดา มีทั้งหมด 2 แห่งนะครับ แล้วก็ตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือตัวของ
ครับ
Let's Relax นะครับ อันนี้เนี่ยก็ ถือว่ามีเยอะมากนะครับมีทั้งหมด 45 สาขาทั้งแบ่งเป็นกรุงเทพ 19 สาขา แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย 21 สาขานะครับ
ครับ
นอกจากนี้เขาก็มีการที่ผ่านมาเขาเคย acquire มาแบรนด์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าบ้านสวนมาสาจอันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 10 สาขา ก็เป็นการทำให้สปาสามารถจับ segment ค่อนมาทางล่างหน่อยได้นะครับ ก็คือสักประมาณสัก 3 ดาวนะครับ แล้วก็มีการทำพวกแบรนด์ เหมือนกับคล้ายๆเป็น pilot project นะครับ ก็ค่อยทำมาเรื่อยๆทำแตกแขนงออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Stress Me นะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Fresh Care แต่ว่า contribution หลักๆเนี่ยก็คือจะอยู่ในส่วนของLet Relax นะครับก็คิดเป็นสัก 88% ของสัดส่วนรายได้ทั้งหมด ขณะที่ในภาพของ Industry เนี่ย
อืม
จริงๆต้องบอกว่าสปามันค่อนข้างอิงกับ Tourism นะครับ เนื่องจากว่าสัดส่วนรายได้เนี่ย
ครับ
75% มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในแง่ของผลการดำเนินงานเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นในทิศทางเดียวกันกับการเติบโตของนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็ต้องบอกว่าโดนฮิตหนักพอสมควรนะครับ จากเรื่องของโควิด -19 อย่างไรก็ตามเนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยประเทศไทยยังเป็น
วัคซีน อืม
tourism country นะครับก็เราก็คิดว่าในแง่ของการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวเนี่ยรวมถึง
ครับ
โควิด-19 วัคซีนเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการ drive ตัวของหุ้นสปาให้กลับไปอยู่ในจุดที่เคยอยู่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เราก็คาดว่าตัวของนักท่องเที่ยวเนี่ยปีหน้าเนี่ยจะอยู่ในระดับประมาณสัก 7 ล้านคนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มมาเป็น 27 ล้านคนเนี่ยในปี 2022 นะครับ แล้วก็จะกลับสู่เลเวลปี 2019 เนี่ยก็คือเกือบ 40 ล้านคนเนี่ยได้ในปี 2023 โดย assumption ของเราเนี่ยเราเชื่อว่าตัวของการฉีดโควิด-19 วัคซีนเนี่ยจะสามารถฉีดไปได้ถึง 5.5 พันคนนะครับ ภายในปี 2021 แล้วก็ภายในปี 2022 เนี่ย จะฉีดได้ถึง 15,000 ล้านล้านคนนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเราอิงจากตัวของ capacity ในการผลิตของผู้ผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ 5.5 พันล้านคนเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับ 5.5 พันล้านคนเนี่ยมันคือ70%ของ world population นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสิ้นปี
ครับ
2021 ฉีดไปสัก 70%แล้วเนี่ยผมว่าปี 2022 เนี่ย ก็ไม่น่าห่วงแหละ ผมคิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็กลับมาสู่ภาวะปกติได้ในปี 2023 พูดถึงธุรกิจ
อืม ครับ
อุตสาหกรรมสปากันบ้าง
อืม
อุตสาหกรรมสปาเนี่ยจริงๆแล้ว market size ณปี 2019 เนี่ยเราประเมินมันอยู่สักประมาณ 35,000 ล้านนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูรายได้ของบริษัทสปาเองเนี่ย
ครับ
มันคิดเป็นเพียงแค่ 4%ของ industry นั่นเองหมายความว่า market share เนี่ยมีแค่ 4%จะต้องบอกว่ายังมี room ให้ ตัวของบริษัทเนี่ยเติบโตอีกค่อนข้างเยอะนะครับในสปาในประเทศไทย
ครับ อืม
โดย ในฝั่งของ investment highlight เนี่ยเราแบ่งหลักๆเนี่ยเป็น3อันนะครับ อันแรกเนี่ยเรามองว่าสปาก็เป็นถือว่าเป็นหุ้นอีกอันหนึ่งเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนที่อยากลงทุนใน
วัคซีนเพย์
หุ้นกลุ่มท่องเที่ยว ครับ domestic play เป็นหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ก็ สำหรับตัวสปาเนี่ยเราว่าความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือว่า ในรายได้ 100%เนี่ยต่างชาติคือ 75 ใช่ไหมครับ ใน 75 เนี่ย 55 เนี่ยมันเป็นมาจากนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งมันหมายความว่าถ้าเกิดคนจีนยิ่งกลับมาเร็วเนี่ย ไอตัวของสปาเนี่ยมันควรจะ outperform หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูกลุ่มท่องเที่ยวตัวอื่นเนี่ย คนที่มีสัดส่วนรายได้จากคนจีนเยอะๆเนี่ยรองลงมาเนี่ยคือ AOT นะครับ 22%ซึ่งถือว่าห่างค่อนข้างเยอะ และที่เหลือเนี่ยrevenue contribution จากคนจีนเนี่ยต่ำ
อ๋อ
20 หมด
ครับคุณอาร์มกำลัง
เพราะฉะนั้นเรามองว่าคนจีนเนี่ยจะถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกๆที่รัฐบาลเนี่ยจะปล่อยให้เข้ามาในประเทศเรานะครับ
คุณอาร์มกำลังจะบอกว่า เออ
ก็คิดว่าสปาน่าจะได้
ครับ
benefit ตรงนั้น แล้วก็จะทำให้ในแง่ของการฟื้นตัวของผลประกอบการเนี่ยน่าทำได้ดีกว่ากลุ่ม
คือคุณอาร์มต้องบอกว่าคุณอาร์มเนี่ยดูทั้ง
ขณะที่
sector สายการบินแล้วก็โรงแรมท่องเที่ยวแล้วก็รวมถึงสปาแต่จุดหนึ่งที่วันนี้เราเลือกสปาขึ้นมาคือต้องบอกว่า เพราะว่าถ้าเรื่องของตัววัคซีนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันตอนนี้ประเทศประชากรที่ฉีดเยอะที่สุดประชากรหนึ่งเลยเนี่ยคือจีน ซึ่งถ้าเราจะดูว่า ถ้าจีนเขาฟื้นตัวแล้วเขามาได้ก่อนเนี่ย ไล่ไปเลยตั้งแต่สายการบิน AOT แล้วก็โรงแรมในประเทศไทยต่างประเทศรวมถึงตัวสปาเนี่ยสปาเนี่ยมีรายได้มาจากคนจีนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจีนเขาฟื้นก่อนที่ทุกคนรู้เศรษฐกิจฟื้น วัคซีนเริ่มฉีด แล้วก็รอสีจิ้นผิงเคาะปุ๊บเนี่ยถ้าจีนเริ่มเดินทางออกมาได้ปุ๊บเนี่ยสัดส่วนเยอะที่สุดสัดส่วนหนึ่งแล้วก็หุ้นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองที่เป็นexposure ของ Chinese tourist เนี่ยคือสปาอย่างนี้เข้าใจถูกไหมครับ
ครับใช่ครับถูกครับ
โอเค ต่อเลยครับ
ครับ นอกจากนี้เนี่ยไอ้ภายใต้การระบาดของโรค โคโรนาไวรัส 2019 เนี่ยก็จริงๆเราถือว่าเป็น
อืม
opportunity สำหรับสปาที่สามารถ gain market share ได้ เนื่องจากอย่างที่ผมเล่าไปว่าไอ้ market size เนี่ยมันใหญ่นะครับ
ครับ
35,000 ล้าน แต่ว่าไอ้ 35,000 ล้านเนี่ยหลักๆเนี่ยมันถูก dominate จากพวก ผู้ประกอบการส่วนตัวนะครับรายย่อยๆ SME ซึ่งต้องบอกว่า มีความแข็งแกร่งในด้านของ financial เนี่ยน้อยกว่าบริษัทที่ listed อย่างสปา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าด้วยโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะทำให้ ผู้ประกอบการเนี่ยบางรายเนี่ยก็ได้ต้อง exit ตลาดไปนะครับขณะที่การกลับเข้าสู่ตลาดอีกครั้งเนี่ยเราคิดว่าเขาไม่สามารถทำได้ทันทีเนื่องจากว่า
อืม
ในแง่ของพนักงานนะครับ หรือว่าแบบหมอนวดเนี่ย พอมีการปิดกิจการไปเนี่ยเขาก็ต้องไปหางานอื่นทำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะรับมาใหม่เนี่ยก็ต้องมีการ training มีการหาหมอนวดเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องใช้เวลาค่ะที่ในฝั่งของสปาเนี่ยเขามีตัวของ training โรงเรียนฝึกสอนเนี่ยของเขาเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ therapist shortage เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ได้เกิดจากในด้านของบริษัทสปานะครับ
ครับ
ขณะที่ในแง่ของการขยายตัวเนี่ยเราเชื่อว่า บริษัทสปาน่าจะยังสามารถขยายสาขาได้ต่อในปี 2021 ถึง 2022 นะครับก็
ครับ
เนื่องจากว่า เรามองว่าบริษัทน่าจะมา expand ผ่านทาง Hotel Channel ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันทำให้ เงินลงทุนหรือว่า CapEx เนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะเดิม ถ้าเกิดปกติเขาจะลงทุน Let Relax หนึ่งสาขาเนี่ยตัว CapEx จะอยู่สัก 15 ถึง 20 ล้านบาทนะครับต่อสาขา แต่ว่าถ้าเกิดเขามาเปิดในโรงแรมเนี่ย เงินลงทุนเนี่ยมันเหลืออยู่สักประมาณ 5 ล้านบาท
อืม
เหตุผลเพราะว่าโรงแรมเนี่ยเขามีโครงสร้างอยู่แล้วมีinfra อยู่แล้ว สิ่งที่สปาไปลงเนี่ยก็คือลงแค่ในแง่ของอุปกรณ์เฉยๆซึ่งถือว่า investment ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถ
ครับ
gain market share ในฝั่งของจากฝั่งของโรงแรมที่เคยทำสปาเองเนี่ยให้มันเป็นของตัวเองได้มากขึ้นครับ
อืม โอเคครับ และในฝั่งของ balance sheet เป็นยังไงบ้างครับ
แล้วก็ ครับก็อันนี้ investment อันที่3นะครับเราคิดว่า balance sheet ของสปาค่อนข้าง strong แล้วก็ไม่ค่อยน่าห่วงเรื่องของการเพิ่มทุนเท่าไหร่นะครับ โดย บริษัทเนี่ยช่วงล็อกดาวน์เนี่ย cash burn เขาอยู่สักประมาณ 15 ล้านบาทต่อเดือน ขณะที่ในไตรมาส3เนี่ย cash burn เขาอยู่ที่ 10 ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาไตรมาส3เนี่ยเป็น base นะครับ ปีหน้าเนี่ย cash burn ทั้งปีควรจะเป็นสัก 120 ล้านบาทนะครับ ขณะที่ บริษัทเนี่ยมีเงิน cash on hand อยู่ที่ 50 ล้านนะครับ แล้วก็มี unutilized credit facility อีกสักประมาณ 80 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านักเที่ยวต่างชาติต่อให้ไม่เข้ามาเลยเนี่ยเราคิดว่าบริษัทเนี่ยก็สามารถอยู่รอดได้นะครับ หรือว่าถึงแม้แต่ว่าจะมีการล็อกดาวน์ขึ้นมาเนี่ยกลับมาเป็น cash burn 15 ล้านเนี่ยก็สามารถทนต่อการล็อกดาวน์ได้ถึง 2 เดือนนะครับในปีข้างหน้า
อันนี้ก็คือเรียกง่ายๆคือไม่มีใครเข้าร้านเขาเลยนะถ้าไม่มีแต่มันคงเป็นไปได้ยากนะถ้าไม่มีใครเข้าร้านเขาเลยเนี่ยเพราะว่าจริงๆอย่างส่วนตัวของผมเนี่ยผมเพิ่งไปมา
ก็เลยคิดว่าไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่
<laughs> ผมก็คุยกับคุณอาอยู่เลยผมก็เพิ่งไปเมื่อ 2-3 วันนี้มาเลยนะครับที่เลสอีแลกนี่แหละแต่ผมก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีคนอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าผมก็ลองไปสอบถามเขานะเขาบอกว่าเดือนตุลาเดือนพฤศจิกเนี่ยยอดโอเคเลยนะแต่เดือนธันวาอาทิตย์นี้ก็ต้องเข้าใจได้สถานการณ์โควิดเนี่ยแต่ผมไปนี่ผมยังเจอคนอยู่เลยนะต้องมียังพอมีคนเข้าสาขาอยู่ซึ่งจริงๆตรงนี้มันคล้ายๆกับตัว Minor ที่เราเคยเอาเรื่องของตัว cash burn เนี่ยมาวัดกับให้ดูว่าหน้าตักของแต่ละบริษัทตรงนี้เขาเป็นยังไงนะ Minor ก็ถ้าใครจำกันได้วันนั้นเนี่ยเราคุยกันก็อยู่ได้อีกประมาณปีหนึ่งนะครับก็เทียบเท่ากับสปาคล้ายๆกันก็คือ12เดือนนะครับนั่นก็คือเป็น investment highlight อันที่3นะครับอ่ะแล้วคุณอามองเรื่องของตัว
ครับ
valuation แล้ว recommendation ยังไงบ้างครับ
ครับก็ในข่าวของ valuation เนี่ยเราใช้ DCF นะครับแล้วก็ derive target price ออกมาได้9.30 บาทนะครับซึ่ง target price เนี่ย imply เป็น price to book เนี่ยจะอยู่ที่ บวก 0.5 standard deviation นะครับปัจจุบันเนี่ยหุ้นเนี่ยเทรดอยู่ที่ลบ
ครับ
0.5 standard deviation เพราะฉะนั้นก็ ถือว่ามี gap สักประมาณ1 standard นะครับก็ เรามองว่า ในแง่ของสิ่งที่ทำให้สปาเนี่ยถูก re-rate กลับขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยปัจจัยหลักเนี่ยก็คือเป็นแง่ของนักท่องเที่ยว เราเชื่อว่าถ้าเกิดมีข่าวดีเกี่ยวกับว่ารัฐบาลเริ่มที่จะเปิดให้คนจีนเข้ามาเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น key catalyst สำคัญนะครับที่จะทำให้หุ้นเนี่ยถูก
ครับ
re-rate ขึ้นไป ขณะที่ในฝั่งของ recommendation เนี่ยเรามองว่า โอเคแหละสปาถ้าเกิดมองว่า short term หรือว่ามองในแง่ของปีหน้าเนี่ยในขาของ earnings อาจจะยังไม่ได้ดีนัก อาจจะยังขาดทุนอยู่นะครับแต่เรามองว่าในแง่ของ long term เนี่ย หลังจากปี 2022 เป็นต้นไปเนี่ยบริษัทจะสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะครับจากความสามารถในการขยายสาขานะครับที่สามารถทำได้รวดเร็ว แล้วก็มีในแง่ของ โรงเรียนฝึกสอนนะครับที่สามารถคอย supply ตัวของหมอนวดให้ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถ ขยายตัวได้ อีกสิ่งสำคัญหนึ่งเนี่ยที่ผมคิดว่าหลังจากโควิดเนี่ยคนจะตื่นตัวมากขึ้นคือในแง่ของ
ครับ
branding standard แล้วก็ในส่วนของ hygiene นะครับที่คนจะให้ความสำคัญมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น
อืม
competitive advantage ให้กับตัวบริษัทได้ครับ
ครับก็ประมาณนี้กันนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว Initial Coverage ของเราก็คือวันนี้เราแนะนำเป็นตัว Top Pick สำหรับตัว Daily ในวันนี้นะครับราคาเหมาะสมอยู่ที่9.30 บาทนะครับสำหรับตัวสปานะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มมากครับ